ตอนนี้ผมเข้ามาถึงด้านในของปราสาทเมืองต่ำแล้วนะครับ ผมจะให้ชมด้านใน ตัวอย่างบางตอน ของปราสาทเมืองต่ำครับ ข้างนอกก็มองออกไป ก็จะมีคนมานั่ง แม่ชีแม่ชี <laughs> คนมาถือศีลนั่ง ตอนนี้นักท่องเที่ยวยังไม่มีเข้ามานะครับ ค่าบัตรที่นี่ก็ยี่สิบบาทนะ มีแต่ข้าพเจ้าคนเดียวเป็นผู้รับเหมา ด้านในของปราสาทเมืองต่ำนะครับ ตรงนี้ ครับ เดี๋ยวจะให้ชม เดี๋ยวผมจะพาชมข้างในของปราสาทเมืองต่ำว่าเป็นเช่นไร สไหนมาอยู่ที่นี่ได้ ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือปราสาทเมืองต่ำนะครับ ที่ผมจะเข้าไป บัตรเท่าไหร่ครับ
ไปพนมรุ้งด้วยไหมคะ
ไม่ไปอ่ะ
ยี่สิบบาท
เพราะเมื่อวานพนมรุ้งมาแล้ว มานี่เขาไม่เข้าเขาบอกว่ามีคน เขาจะมาดินเนอร์ เดินทางไหนล่ะ นี่พอเข้ามาก็ ซื้อบัตร อยากจะเข้า เข้าชมในปราสาท ให้ดูเถาวัลย์เนี่ย ก็บอกว่าห้ามปีนป่ายซะแล้ว สมัยก่อนผมมาผม <laughs> เคยปีนถ่ายรูปตรงนี้แหละ นะครับ เถามันก็ไม่ใหญ่ เท่าไรเท่าไรนักนะ อ๋อเดินมาถึงด้านข้างของปราสาทเมืองต่ำแล้วนะครับ ก็จะเป็น แบบนี้ จะมีการขุด เหมือนกับน้ำรอบล้อมรอบปราสาทเป็นบ่อน้ำประมาณนั้น เท่าที่ดูแผนผัง ข้างนอกปราสาทเมืองต่ำก็มีวัด อยู่วัดหนึ่งนะครับ วัด ปราสาทบูรพาราม เป็นวัดสมัยใหม่ นี่คือรอบๆปราสาทเมืองต่ำ The Farming อันนี้ก็คือให้คนถ่ายรูปเช็คอินเฉยๆเวลามาเที่ยว ปราสาทเมืองต่ำ หลัก ศิลาโบราณสถาน ประเทศอำเภอประโคนชัยครับ การบูรณะมีขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบถึงสามสิบเก้าครับ ดูทางลงปราสาทเมืองต่ำก็ดูแปลกๆดีนะครับ จะมีคนมานั่งถือศีล มีกระแตกระรอกวิ่งเนี่ย ปราสาทเมืองต่ำนี้ มีฐานทำด้วยศิลาแลงนะครับเท่าที่ดูหินศิลาแลง ซึ่งเป็นหินกรวดก้อนเล็กๆแบบนี้ครับ ซึ่งมีในท้องถิ่น เนี่ย ข้างบนก็เป็นหน้าบันซุ้มประตูน่าจะเป็น ของเก่าผสมครับ เท่าที่ดู เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นข้างในนะครับว่าเป็นไง ก็ จะไม่ตัดนะครับว่ายังไง ด้านข้างก็ น่าจะเป็นห้อง ก่อนเข้าโถงงานพิธี อันนี้กรมศิลป์มาบูรณะใหม่นะครับ หินบางก้อนที่มันหลุดหายไปก็ เขาก็จะนำเอาของใหม่มาเสียบอะไรประมาณนี้ จารึก เสาประดับประตูซุ้มประตูทางด้านทิศตะวันออก พุทธวรรษที่สิบหก สายน้ำเป็นเครื่องรักษาไปตาม เทวสถานโดยรอบ เทพผู้พิทักษ์ข้าว ให้ดูนะครับ ผมจะเข้ามาถึงด้านในแล้ว ครับ ให้ดูด้านในปราสาทเมืองต่ำก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่า อาจจะสร้างในที่ต่ำคนสมัยนี้ก็เรียกเอาเองว่าปราสาทเมืองต่ำแล้วก็ ปราสาททำไม่สูงครับ แบบนี้ก็พอทำเนาดูได้ว่าการสร้างนี้ก็คือ ทำ คนน่าจะทำง่ายอะไรประมาณนั้น นี่เขาก็มีบ่อน้ำอยู่รอบ สี่ทิศสี่ทาง